สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอามื้อนี้ก็ลุงศักดิ์สิพามาชมสวน อินทผลัมว่าซั่นของท่านอบต.เนาะ เพิ่นปักหมุดไว้นะครับเพิ่น ว่า หยังนี่ฟาร์มแสนดีถึงแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อินทผลัมพันล้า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 นปานเป็นตารวยแท้ พันล้านเพิ่นน่ะ พี่น้องโอ้ ดอกชวนชมสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งนะครับพาเขาไปชมสวนอินทผลัมเพิ่นนะครับ โอ้หลายอยู่ทางในเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวประตูเขาเพิ่นอยู่ทางนี้เดี๋ยวเข้าไปกันนะครับเพิ่นเฮ็ดแบบ ธรรมชาตินะครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันข้างในเลยนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ ท่านอบต.นำนะครับกับอ้ายฮักลุงศักดิ์เนี่ยเนาะเป็นอบต.เนาะเป็นรองประธานอบต.ว่าซั่นว่าเข้าไปชมไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยนะครับตอนนี้เพิ่นไปส่งหลาน ไปโรงเรียนอยู่นะครับ ศูนย์เด็กนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมสวนถาเพิ่นจะเข้าเนาะ นะครับโอ้หลานเนาะ ดกอยู่นะครับเดี๋ยวไปห่อถุงยางข้าวอากหลากเลยนะครับ มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ โอ้เป็นห่อไว้ห่อถุงยาง อันนี้ยังติดลูกนะครับนี่ อันนี้พันธุ์กินสุกหรือพันธุ์กินดิบพันธุ์กินสุกหรือกินดิบกว่านี้เหรอ อ๋อ พันธุ์กินสุก โอ้ นะครับเป็นลูกกลมๆนะครับพันธุ์นี้ลูกกลมๆเดี๋ยวถ้าเราสัมภาษณ์เพิ่นนะครับว่ามันเป็นพันธุ์อีหยังลุงศักดิ์ก็ บ่รู้จักนะครับด้าน ทางสวนอินทผลัมเดี๋ยวไปเบิ่งต้นนี้นะครับโอ้ต้นนี้ก็สิ ดกคักเนาะ อ๋อเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเขาไปเปิดเบิ่งกัน โอ้ห่อสองชั้นบ่ตัวนี้ โอ้อันนี้เป็นผานะครับข้างนอกเป็นทุ่งยาง โอ้บ่เห็นนะครับเพิ่นห่อไว้นะครับ ห่อไว้สองชั้น โอ้ต้นหนึ่ง อันนี้ก็ห่อไว้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ โอ้ท่านอบต.มาพอดีนะครับเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ท่านอบต.เบิ่งจักหน่อย สวัสดีครับท่านอบต.ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปไหนมา
โอ้ว่าสิมาเบิ่งสวนอินทผลัมท่านอบต.
ลุงศักดิ์ Channel ซุปเปอร์ยูทูบเบอร์ไปไหนมากไหน
นี่แล้ว <laughs> โอ้ว่าสิมาเบิ่งสวนอินทผลัมท่านนั่นนะครับมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดก็ได้ยินข่าวว่าหมากดกคักแน่แท้พู้น
ครับ
เฮ็ดจั่งใดคือยัง
เพิ่งออก
ได้ผลเนาะเขาเจ้าคือว่ามันบ่ได้ผลบัดของท่านอบต.คือยังได้ผลดีอยู่เฮ็ดจั่งใดครับนี่ระบบน้ำหยดเฮ็ดจั่งใดนี่
ระบบน้ำนี่ก็ต้องมาตรฐานจักหน่อยระบบน้ำ
โอ้ โอ้
พูนแผงไงพุ่นนะครับเรียนมาภาพแผงไงพุ่น
อ๋อ โอ้แผงอยู่ทางพู้นเนาะ เดี๋ยวๆหันไปเบิ่งแผง
ทีเดียวจบ
โอ้พู้นนะครับแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่เพิ่นนะครับ
บ่ต้องเฮ็ดอีก อยู่ได้ 30 ปีพุ่นเด้แผงโซลาร์ระบบน้ำนี่คือเปิด
อืม
แต่ละรอบนี่ร่องละ2ร่อง
ครับ
เปิดวาล์วหนึ่งได้2ร่อง
โอ้
มือหนึ่งก็เต็มพอดี
ครับใช้แผง
เพราะว่ามันใช้เวลาโดน
ครับ โอ้
เพราะว่ามันใช้น้ำหลาย
ครับโอ้ น้ำดีอยู่เนาะครับนี่เนาะน้ำดีอยู่น้ำไหลตลอดอยู่ตัวนี้
เปิดทีเดียวก็คือได้จบเลย
โอ้ครับ
แต่ถือว่าปีนี้โอเคอยู่พี่น้อง
อืม
ถือว่าโอเคอันนี้พันธุ์โคเนซี่สีแดง
โอ้พันธุ์โคเนซี่สีแดงลูกสีแดงแม่นบ่
ลูกสีแดง
ถ้ามันสุกจะสีแดงเนาะ
งานอายุเขาอยู่170
อืม
มื้อ
โอ้โอ้มันสิได้เก็บเกี่ยวเนาะ
ก็จะได้ ร้อยแต่บาฮี นั่น
อ๋อพัน
บาฮีบ่ได้ห่อนั่นทั้งนั้น
อ๋อพันธุ์
อายุเขา150 มื้อ
อ๋อมีจักพันธุ์ครับมีจักสอง
3สายพันธุ์
สามสายพันธุ์อยู่นี่เนาะ
อันนี้พันธุ์แถวนี้นี่3ร่องไว้นี่
อืม
โคเนซี่พันธุ์สีแดง
ครับสีแดง
ซุมนี้ถ้าเขาจำหน่ายหน้าฤดูอินทผลัมบอกเขาจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ500
อ๋อกิโลละ 500
แต่ว่านอกฤดูโลละ900
โอ้
เพราะปีหนึ่งออก2ครั้งนี่
บ่โอ้ อันนี้เป็นหยังคือต้องห่อครับนี่เป็นหยังคือต้องห่อ
ห่อหนึ่งกะหนึ่งพอลูกเขาโตแล้วพี่น้อง
อ๋อเปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเปิดได้บ่ อ๋อสองชั้นแม่นบ่นี่ครับ
สองชั้นหมดแล้วมันเปิดยากอยู่เด้
อ๋อ อ๋อเปิดยากอยู่อ๋อ เดี๋ยวๆ
ห่อไว้
อ๋อนี่ โอ้สองชั้นนี่เป็นผ้าเนาะ
เป็นผ้า
กันแสงกันแดดบ่
ตัวนี้เป็นกัน หนอน
อ๋อหนอนนำ
เขาเรียกว่าหนอนนี่ก็
อืมแมงวันทอง
หนอน วันทอง
อ๋อมันสิมาเจาะ
วันทองนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีน้ำตาลแล้วเริ่มหวาน เขาสิมาเจาะพอเจาะแล้วเขาไข่ใส่เป็นหนอนเจาะเจาะไปเจาะไปเจาะไป
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ทำให้ผลมันเสียหาย
อ๋อก็เลยกันไว้เนาะ
ตัวนี้ ป้องกันแสง UV ที่เป็นอบสีเขางามบ่วะ
เออ โอ้ให้สีผิว
สีเขางาม
สีผิวสวยงามครับ
ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา
อ๋อครับ
ว่าได้หุ่มตลอดเด้
บ่ได้ห่ม
อาทิตย์หนึ่งเปิดทีหนึ่ง
บ่ว่ามันห่อไว้ตลอดบ่แม่นบ่โอ้ต้องเปิดออก
บ่ได้ <coughs> อาทิตย์หนึ่งหรือ3มื้อ4มื้อถึงเวลาก็ เปิดขึ้น
เออเปิดขึ้นรื้อขึ้น
ช่วงแรกมากก็หุบลง
อ๋อ
เปิดก็ แก้ถุงนี่ความนี่ แค่ลูกร่วงเขาออกเอาลูกร่วงมาค่าอยู่นี่
อืม โอ้
ซุ่มลูกร่วง
ลูกที่บ่จับเนาะร่วงออก
ลูกที่บ่จับลูกเขาร่วงเขาว่าลูกร่วง
อ๋อช่วงนี้เพิ่นสิมักน้ำแหน่หน่อยเนาะเปิดน้ำไว้ตลอดเลยนี่
ช่วงแรกนี่ <coughs> คือต้องเป็นเร่งน้ำก็ว่าเร่งน้ำ
อืม
น้ำให้ทุกมื้อ
ครับ
เพราะหยัง เพราะเขาสิดึงน้ำมาเลี้ยงหมากเลี้ยงลูกเขา
โอ้ครับ
ถ้าเขาบ่ให้น้ำทุกมื้อนี่เขาสิลูกร่วง
อ๋อครับ
ลูกร่วงถ้าเกิน
ลูกที่ร่วง
บ่ให้ซะว่าเคยให้สม่ำเสมอมื้อละครั้ง
ครับ
สิให้มื้อต่ออีก3มื้อมาให้อีกบ่ได้พี่น้องลูกร่วงสิหมดลูกร่วง
ครับ ครับ โอ้ลูกร่วง
ลูกสิบ่โตแล้วลูกก็ร่วงบ่เสมอ
ครับ ครับน้ำก็ต้องให้เป็นระบบเป็น
ลูก เป็นระบบเป็นเวลา
เวลาเนาะ ครับคันให้เกินหลายก็ลูกร่วงอีกมันพ่นน้ำเนาะว่าง่ายว่าพ่นน้ำ
แม่น มันโพดน้ำบ่งั้นสำลักน้ำเขาเอิ้น
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นนั้นดูอันนี้พันธุ์หยังพันธุ์หยังก่อนครับเมื่อกี้นี่
อันนี้มันบาฮีนี่
อ๋ออันนี้บาฮีเนาะ
เข้าใกล้ๆก็ได้ซุ่มใกล้ๆนี่
<coughs> โอ้ตัวนี้พันธุ์บาฮีอันนี้ห่อถุงยางขาวๆ
อันนี้บาฮี
โอ้อันนี้พันธุ์บาฮีนะครับก็ให้น้ำหลายคือกันตัวนี้เนาะ
<coughs> ไหลกันบาฮีบาฮี150มื้อ
ช่ว งติดโรคช่วงติดลูกเนาะ
โอ้ไปเบิ่งผู้ได้ดีความงามผู้ได้ดีของคนน่ะ
ครับผม ไหนมีโฟลลี่พร้อมโอ
ผู้ได้ดี้สายพันธุ์ใหม่
ครับไปย่างไปเบิ่งนำท่านอบตนะครับ
100ต้น4ไร่100ต้นพี่น้อง
โอ้ประมาณ4ไร่100กว่าต้นเนาะโอ้ครับไป
4ไร่ 100ต้นละไป
ย่างไปเบิ่งนำท่านอบตนะครับนี่เนื้อที่ประมาณ4ไร่นะครับเพิ่นปลูกไว้ นะครับไปย่างไปเบิ่งนำเพิ่นนะครับ
มาไหนบ่เนี่ย
อ๋อนี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับนี่สายพันธุ์หนึ่ง
คนมาต้นเดียวคนมาให้มันลูกก็ลง
เสร็จละโอ้
กำลังจะโต
ลูกสวยตัวนี้ไหม ลูกสวยงามมาก นะครับลูกสวยงาม อันนี้กินได้ไปนี่ครับนี่
ยังครับนี่ยังกินบ่ได้ต้อง
โอ้ยังกินมันได้อยู่ต้องให้มันสุกก่อนบ่
อันนี้ใหญ่กว่าเหรียญ10ซุนี่
โอ้ใหญ่กว่าเหรียญ10อีก
ลูกเขา แม่น
โอ้อันนี้ผม
สำคัญรุ่นใหญ่แล้วไป
จับนะครับ โอ้ ซื้อพันธุ์หยังเกาะ
ตัวนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะพันธุ์
เพลลี่บ่
บา บาฮี บาฮีสีส้ม
โอ้บาฮีสีส้มโอ้นะครับไป
มันผลไม้
บาฮีสีส้มว่าซั่นเพิ่นว่าลูกถ้าลูกสุกมันจะออกสีส้มๆลูกนึงก็สีแดงๆนะครับ
ข้าวนี่ไม่ได้ ข้าวกำลังงาม
โอ้บักพร้าวก็ปลูกพร้อมพร้าวน้ำหอมเนาะ
เราน้ำหอม
พร้าวน้ำหอมมาจาก หยังก็
พูดแล้วบางแก้ว
บ้านแพ้วเนาะไปย่างไปเบิ่งนำท่านอบตนะครับโอ้ทางพุ่นล่ะทางเทิงพุ่นล่ะหม้อง แผงโซลาร์เซลล์พุ่นน่ะนะครับ
น้อยสามสามห้องเลย
โอ้ครับอันนี้มันสามไปนำ
สาม
ครับ
ใช่
โอ้
นี่ว่าเลยนี่ส้มปลูกไว้
อันนี้พันธุ์หยังก่อ
นี่
พันธุ์อะไรก่อนนี่
ฟูเรลี่
โอเลอรี่โอ้
ลูกดกจันใหญ่
ลูกดกจันใหญ่นะครับนี่
ขัดใหญ่เต็มที่นี่อยู่ที่3 ถึง 5 กิโล
โอ
จันใหญ่
้
ลูกคนใหญ่
ครับ
เอาลูกส้มปกินมาเลย
โธ่ลูกใหญ่ปานนั้นตัวนี้เนาะ
ลูกใหญ่งามลูก
อื เอาดึงถุงออกเบิ่งไปเบิ่งทางนั้น
ซุ่มเขาอยู่พอดี
อันนี้ก็ต้องเปิดแสงให้รับแสงคือกันแม่นบ่ครับนี่
ครับ แล้วแต่สิเปิดบ่เปิดก็ได้ตัวนี้เพราะว่าเขายังน้อยอยู่
อ๋อ
ต้องใหญ่รุ่นส่ำปูมือค่อยสิห่อได้
โอ้
เปิดให้เบิ่งเปิดให้เบิ่ง
ดกครับ เอาได้ผลอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่าปลูกทาง ภาคเฮาบ่ได้ผล มาเบิ่งครับได้ผลดีอยู่ นะครับเดี๋ยวนำไปเบิ่งอีก
ต้นเก้าจันทร์หมดเลยครับต้น มันดกต้นมันออกหลาย
โอ้เก้าจัน10จัน โอ้ไปเบิ่งต้นนี้ดูครับนี่
บ่ลุก
โอ้ยังเรียวอะไรภาพ
ถุงใกล้สิแตกแล้วแค่บ่ถุงใกล้สิแตกแล้ว
มันบ่นิ่ง <laughs> ต้องย่างช้าๆเนี่ย โอ้ นี่บ่ครับ
ถุงใกล้สิแตกแล้วเอิ้น
โอ้มันหล่นก็มีเด้อ โอ้งามครับเนี่ยพวกนี้
ถุงใกล้สิแตกแล้ว พี่มาซูมใส่พี่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่เลยถุงสิแตกแล้ว ลูกเรื่องใหญ่เลยชิมเบิ่งจักลูกได้บ่นี่มันรสชาติมันเป็นได
เสียมันก็ฝาดแล้วเนาะมันนั่นเนาะ
เอ อลองชิมเบิ่งจักลูกด้วยจะได้บอกพี่น้องถือว่ามันรสชาติแบบใดลองเบิ่งจักลูกดู โอ้มันเกิดแน่นกันเด้อมันลูกนี่บ่เสมอเป็นใดเนาะมันหลายโพดมันดกคัก โอ้
บ่อยากคิดออกเพราะว่าหนึ่ง
เดี๋ยว ชิมเบิ่งดูพี่น้อง
เขาอยากลองเบิ่งว่า มันเป็นจังไดที่แรกมัน
หวานตัวเนี่ย
เริ่ม
หวาน
มีความหวานจักหน่อยแล้วบ่
หวานแล้ว หวานแล้วก็มัน แล้วก็ออก
ฝาด
ฝาดนิดนึง
แต่ว่ามันบ่ได้โตเด้
ฝาดนิดนึง ยังมันตัวยังมันเต็มที่เนาะ
ยังบ่ว่าไงบ่พอกิน ต้องอีก
ถ้าสุกมันจะเป็นลูกสีอะไรก่อนเนี่ย
สีเหลือง
สีเหลืองสีส้มเนาะ
เอิ้นว่า ผลไม้สีทองเลย
ผลไม้สีทอง
ผลไม้ทองคำว่าไง
ครับ
ฉายาเขา
ครับ
นี่ต้นนี้
โอ้หวานมันหอม
10นี่ต้นนี้10จันนี่
ฮะเป็นยัง
นั่น บ่ได้ห่อก็มีกระดาษเบิด
10 จันมั้งพี่น้องด้วย โอ้เป็นตาสะออนหลายพี่น้องตาสะออนครับ
นี่คือกระดาษเบิดบ่ได้ห่อเลย
ได้ผลครับ เนี่ยพี่น้องโอ้ยขาวอากหลากอยู่แต่ละต้นไหม ต้นละ9 จัน10 จันนะครับเพิ่นว่า
กระดาษเบิดซื่อๆบ่ได้ห่อ ลอกกระดาษตัวนี้
ฮะตัวนี้โอ้ ตัวนี้เป็นตาสะออนแห้งพี่น้องนี่
ลอกกระดาษ จักหน่อยนี่แฮ่งสิมันตึงขันใหญ่เต็มที่แล้วนี่มันสิปัวใหญ่บุ่มๆเลย
เจ้า
เห็นบ่ กระดาษเบิดมันมีกระดาษห่อ
กระดาษเพิ่นบ่ได้ห่อเพราะกระดาษเบิดก่อนว่าซั่นเดี๋ยวสิมาไล่ห่อทีหลังนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางเทิงอีกก่อน โอ้พันบาฮีว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าเนาะพันบาฮีเหมาะสำหรับภาคของเฮาเนาะ ภาคตะวันออก นะครับเหมาะเลย เดี๋ยวไปเบิ่งขุดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับเพิ่นใช้ระบบ โซลาร์เซลล์โอ้
แม่น
ปาดตัวนี้ไหม
ถุงเริ่มยะแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆดู ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องโอ้ธงสิแตกตัวนี้ไหม ขอโทษขอโทษ ตัวนี้ประมาณ หาจันนะครับตัวนี้หาจัน เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นอีก โอ้คุณท่านอบต.ว่าเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่เพิ่น
ลูกซ้ำกันเลยตัวนี้
ตัว โอ้ตัวนี้ไหม
เขาก็ไล่เบิ่ง
หลายจัน
จันละ5 กิโล
จันละ5 กิโล
10 20 30อยู่นี่30 โล
อยู่นี่ประมาณ30 โลนี่
วันนี้30 โล
ครับ
30 โลคูณด้วย300คูณมึงโลเงินเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยคูณเนาะ
30 โล
30 โล
10 โลก็3,000ล่ะ
คูณได้
10 โลก็3,000 300 10 โล3,000ต้นนี้
3,600
มูลค่า9,000 บาทต้นนี้
ตัวนี้
ต้นเดียว30 โล9,000 บาท
เนี่ย
ต้นเดียว
30 โล9,000 บาทต้นเดียวว่าซั่นพี่น้องโอ้
ต้นเดียว
เป็นตะปลูกคันมันสุกมานี่เนาะ
สามารถจำหน่าย 9,000ต้นเดียว
ต้นเดียว9,000ว่าซั่นเนาะ โอ้เป็นตะปลูกเป็นตะปลูกพี่น้อง
ปีนี้ออกทั้งหมด
ได้จักปีแล้วก็เหรอตะปลูก
ครบ4 ปีวันที่5เมษายนที่ผ่านมา
บ่ ยังมาทางนี้เด้อ โอ้3 ปี4 ปีนี่แม่นบ่
4 ปีเต็มปีนี่แหละ
เออ 4 ปีเต็มปีนี้
4 ปีเต็ม
ดอกอันนี้แผง ชมแผงกันปะแผงโซลาร์เซลล์
อันนี้พี่น้อง อันนี้ก็จะได้ แต่งนี่
โอ้
แต่ง
อันนี้เขาเอิ้นนางเพิ่นเนาะ
เอานอ ผม แต่งแล้วก็เอา
แต่งขยายได้อีกกันบ่
ขยายได้อีกนี่
ขยายพันธุ์ได้อีก
ขยายเอาไปจำหน่ายนี่นอละ4,000นี่
โอ้
นอละ4,000จำหน่าย
ว่า
เดี๋ยวสิไปขยายไปเพาะซ้ำใหม่
ครับ
ผู้ต้องการก็ มาเอา
จองได้
แม่หวานลูกกับหวานด้วยกันบ่เขาว่าไงว่าเขาบ่ถึงแม่ อันนี้พันธุ์เนเยียโดยตรงนี่สั่งนำเข้าจากรับดีวดีของประเทศอังกฤษนี่
ครับ โอ้
สั่งนำเข้ามา
สั่งมาจาก
ที่อังกฤษ
ประเทศนอกพุ่นพี่น้อง
รับดีวดีเนี่ย
อ๋อ แผงโซลาร์เซลล์นี่บ่ระบบน้ำโอ้อยากมาเบิ่งระบบน้ำนะครับ
ระบบน้ำ
ระบบน้ำโซลาร์เซลล์
อันนี้บ่เลิกนี่
โอ้จักแผงนี่1 2 3 6แผงโอ้ใส่ลงไป
6 แผง
นะครับ6แผง
ระบบน้ำบ่ต้องห่วงนี่เปิดแห้งนี่พุ่งจากพุ่น
โอ้ฝุ่นลงห้วย
ท่อ 2 นิ้วเลยท่อ2 นิ้วขึ้นมาจากต้นบัวเลยนี่
เปิด โอ้ระบบน้ำเพิ่นนะครับ
การเจาะน้ำนี่ส่วนมากนี่เขาสิ ซุ่มเจาะถ้าเขาบ่เข้าใจเขาสิตั๋วเฮา
ครับ
ว่าลงท่อให้เจ้าท่อใหญ่เด้อ
อันนี้ท่อหน้าได้นิ้วจักนิ้วนี่นะ
ท่อ 2 นิ้วนี่
โอ้ขึ้นมาตั้งเทิง 2 นิ้วแต่ว่าท่อจอนี่ผม6บ่
ลงฮอดพื้นเลย ท่อเจาะนี่6แต่ว่าขึ้นมาจากพุ่นก็2คือกันแต่ส่วนมากใส่อยู่บ้านเฮานี่มีแต่นิ้วครึ่งนิ้วหนึ่ง
โอ้ ครับ
แต่อยู่นี่เน้น2
น้ำ
นิ้ว
2 นิ้วขึ้นไปเลย
น้ำแห้ง
โอ้น้ำแห้งเนาะ2 นิ้ว
ระบบน้ำบ่อยู่คือบ่ต้องคือว่าย่านแห้งย่านบกเพราะเฮาเฮ็ดสาไว้ข้าง
ครับ โอ้มีคลองพร้อมคลองใส่ไก่
คลอง นี่เลิก
ครับ
3 เมตรไปเลย
3 เมตรโอ้น้ำ
ความเลิกนี่ระดับน้ำมัน3 เมตรเลย
อันนี้น้ำคือน้ำบาดาลน้ำโอ้มีน้ำฝน
น้ำฝนนี่แหละก็ยังอยู่นี่เพราะว่าน้ำเขาเปิดรอเลี้ยงเรื่อยๆน้ำมันอยู่น้ำมันก็
น้ำแน่แล้วเฮาน้ำอันนี้เฮาหล่อเลี้ยงไปนำ อ๋อ
ว่าไงว่าน้ำตัวนี้มันก็ซึมเข้ามานี่
ครับ
มันสิหมุนเวียนอยู่จังซี่นะ
ครับน้ำก็สิบ่ได้แห้งเนาะ
น้ำก็สิบ่แห้งหมุนเวียนน้ำบ่มีขาด
อื มาตรฐานได้ดีครับ ท่อ2นิ้วเนาะส่วนมากคนสิใช้นิ้วเดียว
ตัวนี้เขาเอิ้นว่า หอยโข่ง
โอ้ตัวนี้หอยโข่ง
หอยโข่งน้ำมันแรงอีหลีเขาดึงน้ำตัวนี้ขึ้นมาเลย
โอ้
เปิดตัวนี้ก็เพิ่มน้ำอีก
โอ้ใช้ไฟหยังใช้ไฟนี่บ่ใช้ไฟแผงนี่บ่
ใส่ไฟฟ้าใส่พลังงาน
โอ้พลังงานคือกัน
ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้า โอ้ย่างมาเบิ่งเพิ่นครับนี่แหละครับมันจะได้ผลดีก็ญ้อนเพิ่นน้ำพอน้ำพร้อมเรียบร้อย
ตัวนี้
นะครับเบิ่งสวนอินทผลัมเพิ่นพู้น ขาวอากลากนะครับติดลูกเบิดแล้วนะครับ
ติดระบบไฟ
เบิ่งแผงระบบฟืนระบบไฟ
ถ้าแดดจัดเขาจะขึ้นอยู่ประมาณ 2,000
อืม
ความแรงของไฟอยู่ 2,000 กว่า
ครับ
อันนี้บ่แห้งถือว่า 1,500 ถือว่าใช้ได้
โอ้
1,500
ระบบฟืนไฟเพิ่น
ตัวนี้คันเอา
โอ้พร้อมเรียบร้อยเนาะ
ตัวนี้เป็นคันเอา
ครับ
คันเอาขึ้น
นี่แหละครับน้ำฟืนไฟเพิ่นพร้อมเรียบร้อยน้ำพร้อมเรียบร้อย
ก็บ่แพงดอก ค่าเจาะ 20,000 ค่าเฮ็ดแผงเท่านี้รวมแล้วนี่ก็สิ
อืม
ตกอยู่ประมาณ 120,000 รวมแล้ว
ประมาณ 120,000
รวมแล้ว
เออ
บ่ต้องย้านคนพี่น้องนี่ฝังลงนี่เทปูน50เซนไหมนี่คม
เทิงเจาะ เนี่ย
คมหนา
โอ้
คมหนาแท่นเพราะว่ารองรับตัวนี้
แท่นเนาะ เออแท่นรับไปแผง
ถ้าลมพัดลมแรงมันสิบ่ได้ทรุดบ่ได้ล้มบ่ได้โค่นเพราะแผงมันหลาย
โอ้ เทิงแผง
ยังสามารถเพิ่มอีกอยู่10แผง
โอ้เนี่ย
ก็จะเพิ่มได้อีกเป็นเพิ่มอีก4 แผง
โอ้ แล้วน้ำก็สิพออยู่เนาะ
มันพอแล้วนะเหลือเฟือน้ำ
น้ำสิพออยู่ ดูพี่น้องน้ำเต็มคลองเลย
เหลือเฟือ
นะครับน้ำเต็มคลอง
บ่ต้องห่วง
ไปเราไปเบิ่งอินทผลัมอีกบัด
ส้มบักพร้าวเนี่ยส้มบักพร้าวเนี่ย
นี่นะครับก็ได้ผลดีอีหลีนะครับท่านอบต.เพิ่นเฮ็ดจริงจังนะครับเพิ่นไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะครับศึกษามา ตั้งแต่ต่างประเทศนะครับเพิ่นได้ไปทัศนศึกษาบ่เขาเจ้าเอิ้นเนาะ
ไปดูงาน
นะ ไปดูงานต่างประเทศนะครับเพิ่นก็เลย
ไปดูงานอิสราเอลอยู่6 เดือน
โอ้6 เดือนนะครับ
ไปศึกษาอยู่ประเทศอิสราเอล6 เดือนบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องไปศึกษานี่โดยตรงเลยนี่
ไปศึกษานะครับ
ไปศึกษาโดยตรง
แล้วก็ได้พันธุ์มาเนาะครับเพิ่นก็สั่งพันธุ์มาจากทางพุ่นล่ะเนาะ
คนแลบดีบ่ดีของประเทศอังกฤษ
อ๋อบ่ครับโอ้
สั่งมาสั่งนำเข้า
ครับ
สั่งนำเข้าช่วงปีโควิดนั่นล่ะ
อืม
ต้นหนึ่งก็อยู่ 2,800
โอ้ต้นหนึ่ง2,800 เป็นเนื้อเยื่อแม่นบ่ครับเป็นเนื้อเยื่อสั่งมา
แม่น เนื้อเยื่อ บ่แม่นหน่อบ่แม่นเพาะเมล็ด
บ่ บ่แม่นหน่อบ่แม่นเพาะเมล็ดเป็นเนื้อเยื่อว่าซั่นเนาะครับเนื้อเยื่อโดยตรงนะครับ
เนื้อเยื่อโดยตรงนี่ ถ้าแม่หวานลูกก็หวาน
ครับ
เอาหน่อไปขยายหน่อก็หวานหน่อของหน่อก็หวานไปอีก
อ๋อ ครับ
ได้เรื่อยๆเดี๋ยวนี้ผมจงหน่อไว้ก็อยู่ประมาณอยู่100หน่อ
โอ้ดี <coughs> โอ้100หน่อที่
100หน่อก็สิปลูกต่อไปอีก
ครับที่เราเห็นกิ่งเห็นนางมันเนาะที่ไปสับออกมา
เรียกว่าหน่อเขาเอิ้น
ครับแล้วก็สับออกมาแล้วก็สิ
นี่
ได้ขยายเนาะเอาไปเบิ่งต้นนี้ดูข้างในนี่หน่อมาเบิ่งหน่อนะครับ
หน่อ นี่เขาเรียกหน่อนี่
<coughs>
นี่เขาเรียกหนอ
อ๋อนี่หนอ เป็นหนอเป็น
ปกติหนอเขามีหลายเลยสับออกเขาเอาไว้หนอเดียวเพราะเขาเลี้ยงลูกหลาย
โอ้
ลูกเขาสิบ่โต
ครับ
หนอนี่เอาไว้หลายก็บ่ดีเด้ค่อยบ่เกินต้นละหนอสองหนอประมาณนี้
โอ้
ไว้หลายบ่ได้
ครับ
เพราะว่าเขาสิเลี้ยงลูกบ่โตเอิ้นง่ายๆไป
ครับ
เพราะเขาต้องเตรียมดินเด้
โอ้การเฮ็ดยากบ่ครับนี่ต้องโอ้
เขาเตรียมดิน
ช่วงนึงเห็นผมผ่านมาได้ใส่แมคโครบ่แม่นขุดหลุม
ใส่แมคโครได้ขุดหลุมนี่
โอ้แมคโครขุดหลุม
ลึกเมตร50กว้าง3เมตรแต่ละหลุมนี่
โอ้เมตรลึกเมตร50
แม่น
กว้าง
กว้าง3เมตรสำหรับหลุม
กว้าง3เมตรป๊าด
เพราะว่า หลุมออก
เพื่อจะ
ให้เขาขยายรากได้ง่าย
ครับแล้วเอา
หลุมเขาก็โรยผงปูนขาว
ครับ
หลุมละ5กิโล โรยไว้
ครับ
หลังจากเขาโรยแล้ว4-5มื้อเอาฟางลง
เอาฟางลงอีก
ฟางลงหลุมละอีแตก
โอ้
อีแตกเฮาอีโค้งมาเฮาล่ะ
ครับ
ถือว่าหลายนะหลุมละอีแตก
ครับแล้วฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮาใส่น้ำแม่นบ่
พอเอาเฟี้ยงลงแล้วเขาก็เอาดินกบ50เซน
ครับ
หลังจากเฟี้ยงลงตามด้วยแกบ
แกบอีก
แกบดำแกบดิบผสมกัน
โอ้
10ศอก
โอ้
คลุกใส่ดิน
ครับ
คลุกใส่ดินกับถมอีก50เซน
โอ้
หลังจากนั้นใส่ขี้งัว
ใส่ขี้งัวอีก
10ศอก
ขี้งัว10ศอก
ขี้งัว 10ศอกผง
โอ้ แต่ละหลุมเนี่ยนะครับ
แต่ละหลุมแล้วก็คลุกๆถมดินอีก50เซน
โอ้ ผมโดนอีก
สั้นบนมาอีก
ครับ
ปุ๋ยขี้ไก่ฝุ่นขี้ไก่
อีกสั้นหนึ่งอีก
ฝุ่นขี้ไก่อีก15ศอกต่อหลุม
โอ้ครับ
หลุมละ 15ศอก
โอ้
แล้วก็ที่ตามด้วย
นี่
ขี้ไก่อัดเม็ด
ครับ
หลุมละ5กิโลแล้วก็ปุ๋ยละลายซ่าก้นหลุม
ครับ
เรื่องนี้คัน
โอ้
หลังจากนั้นแล้วเขาก็กองไว้ถมไว้
ครับ
คลุกเรียบร้อยเขาถมไว้
ครับ
ประมาณ3เดือนพี่น้อง3เดือนเขาก็มาจกมาขุดออก
มาขุดอีก
มาขุดแล้วเอาน้ำลงใส่
โอ้
กรอกน้ำลง
มาน้ำไว้
กรอกน้ำลงปุ๊บตามด้วยกากน้ำตาลหลุมละ5ลิตร
ครับ
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลอีก
หลุมละ5ลิตร
โอ้
เทลงมาหลุมเลยเทลงหลุมนี่เขาจะไม่ทางลงทางลงเลิกพี่สุดพื้นหมดแล้วไหม
โอ้ลงทุนหลายตัวนี้เนาะ
แล้วก็ทางลงทางลง
ครับ
ไม่ตอกลงตอกลงกรอกน้ำ
เอาน้ำเขาอีก
กรอกน้ำมาไว้อยู่20มื้อมาให้เขาจุลินทรีย์ข้างล่างให้เขาขยายตัวให้เขา
ครับ
ว่าไงว่าบ่ให้ฮ้อนรู้แล้วก็มื้อก่อนสิปลูกพี่น้อง
ครับ ไว้ดินฮ้อนเนาะให้เย็นๆครับเช็คดินอีกครับ
ก่อนสิปลูกเขาก็มาเช็คดินพร้อมเด้ เอาไม้ตอกลงมือจกลงพี่
โอ้
สุดแขน
โอ้
เขายามเขาจกหลุมว่าหลุมนี่มันฮ้อนบ่ถ้าฮ้อนแล้วอู้อยู่นี่คือปลูกบ่ได้
โอ้
เพราะว่า
ครับโอ้เฮ็ดอีหลี
ฮ้อนเพราะหยังฮ้อนเพราะปุ๋ยอินทรีย์ข้างล่างมันระอุ
โอ้ระอุ
ความร้อน
ดันความร้อนขึ้นมา
ถ้าเขาปลูกต้นไม้เขาสิตาย
ครับ
ฮากบ่เดิน
ครับ
ฮากบ่กินอาหารเลี้ยงลงเลี้ยงลงตาย
ครับตายไปเลยเสีย
ส่วนมากบ้านเฮาปลูกบ่แต่พ่อแต่แม่บ้านเฮาปลูกบ่ได้ศึกษาเนาะ
เสียถิ่ม ครับปลูกเลย
เอาฝุ่นมาใส่ก็ปลูกเลยนั่นแหละต้นไม้ตายพี่น้อง มันบ่โตมันบ่ใหญ่คือจังเกลื่อน
ครับ
เฮาต้องยามเบิ่งมือจกเบิ่งว่ามันเย็นเย็นจ่อยๆพุ่นเฮาก็สามารถปลูกได้
ปลูกได้ต้นไม้เฮาก็สิ
อันนี้บอกได้ว่าเดี๋ยวนี้
รอด นะครับ
มันเป็นธนาคาร ธนาคารปุ๋ยว่าง่ายว่าเฮาจะหมักไว้อยู่เป็นธนาคารปุ๋ย
ครับ
กินเป็น100 ปีบ่ได้ฝังไว้อยู่นี่
โอ้
ฮากก็ไปเร็ว
ครับ
ฮากไปเร็วโตไว
ครับ
ว่าง่ายว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังอีกว่าเป็นธนาคารปุ๋ยอยู่ในนี่แล้ว
ครับ
กินเป็นร้อยอายุเขา100 ปีนี่
ครับ
อินทผลัมนี่อายุ100 ปีพุ่นเด้
โอ้
ย่านแต่เฮาอายุบ่ยืน
โอ้ ย่านแต่เฮาบ่ยืนกว่า
ซั่วลูกซั่วหลานนี่พี่น้องอายุ100 ปี
โอ้ ครับ
สามารถกินได้
กินได้
100 ปีแล้วนะไป
ครับ
เพราะว่าเฮาใส่ข้างหน้าว่ามันเป็นพืชเขาเอิ้นว่าพืชเกษตรยั่งยืนเขาเอิ้น
ครับ
มันเกษตรล้มลุก เกษตรล้มลุกคือปลูกอ้อยปลูกมันเขาเอิ้นว่า
เกษตรล้มลุก อันนี้เกษตรยั่งยืน
เกษตรยั่งยืน
ไม้ยืนต้นหน่อยเนาะ
ต้นไม้ยืนต้นกินไปเรื่อยๆไปว่าง่ายโลด
ได้ ครับ
แล้วก็บ่รำไรว่าง่ายว่าบ้านเฮาปลูกยางปลูกปาล์มซุมื้อนี้ส่วนมากนี่ปลูกแก้ปัญหาตอนปลาย
ครับ
บ้านเฮาปลูกซุมื้อนี้จะได้คำว่าแก้ปัญหาตอนปลายปลูกแล้วก็หาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่
ครับ
พอใส่หลายบัดนี้หน้าดินกระด้างหน้าดินตายแล้วบัดนี้
ครับ
นี่คือสภาพดินเสื่อมโทรมเขาเอิ้น
ครับ
เอาใส่หยังใส่ได้ก็บ่ขึ้น ครับ ดินเป็นก้อนจับแข็งเป็นกระด้างเอิ้นว่าดินตายด้านเขาเอิ้น
ครับ โอ้ ดินตาย
นั่นแหละพี่น้องนี่ผลเสีย
ผลเสียเนาะ
อันนี้หน้าฝนนี่ขี้ไส้เดือนขุดฮูเป็นโอ้ยพี่น้องพืช
นี่
ไส้เดือนอยู่ได้นี่
โอ้
เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำลายระบบนิเวศแล้วเฮาบ่ได้ทำลายหน้าดิน
ครับ มันก็เป็นแบบธรรมชาติคือเก่าเขาเนาะ
ปลูกธรรมชาติออร์แกนิกว่าง่ายว่าออร์แกนิกไป
ครับ ออร์แกนิก
บ่ได้เล่นปุ๋ย
ครับ บ่ได้เล่นสารเคมี
ปุ๋ยใส่ตอนไหน
ครับ
หลังจากเฮาตัดต้นออก
ก็ใส่แหน่อยู่แต่ของบ่ได้ใส่หลาย
ก็ใส่แหน่ เพราะว่า เฮาสิใส่อีกก่อนเขาออกจั่นอยู่ประมาณเดือน
โอ้
กะว่าอีกเดือนหน้าเขาจะออกจั่น เฮาเริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ
ไว้ 1 เดือน
ครับ
แล้วปล่อยหลังจากนั้นก็ปล่อย คือฉีดฮอร์โมนพ่นทางใบ
ครับ
นี่ฉีดฮอร์โมนพ่นทางใบ
ครับ
ของพืชใบพืชเลี้ยงลำต้นนี่แหละเขาเอิ้นว่าของแอมเวย์
ครับ โอ้
ชุดหนึ่ง 3,900
โอ้ ครับ
ใส่ได้อยู่ชุดหนึ่งได้อยู่ 6 เดือน
ครับ ครับ
ก็ฉีดบ่อย
โอ้
ตอนนี้บ่ค่อยฉีดบ่อย เดี๋ยวนี้เฮาบ่ฉีดหยังเลยนี่
ครับ
คือปล่อยเป็น
ปล่อย ออร์แกนิก ปล่อย ให้แต่น้ำเนาะ
ให้แต่น้ำอย่างเดียว
ให้แต่น้ำ เลี้ยงน้ำอย่างเดียว
เรื่องปุ๋ยเรื่องความหวานมันพอแล้วว่าไง
ครับ
เป็นออร์แกนิก ครับ สามารถเอาไปตรวจเช็คได้ว่าของเจ้านี่มี
สารตกค้างบ่นี่เนาะ
สารตกค้างบ่ของเจ้านี่สามารถเช็คได้สบาย
ครับ อันตอนนี้มันประมาณก็ประมาณนี้เนาะ อีกจักเดือนครับนี่มันจะสุกหรือว่า
อีก
จะจำหน่ายได้จังซี่นะครับ
เดือนวันที่ 20 กรกฎาคม
20 กรกฎาคม ตอนนี้ยังเมษาเนาะ เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา อีกเจ้า 2-3 เดือน
อีก 2 เดือน
อีก 2 เดือน
กว่า
ครับ ก็สิจำหน่ายได้เนาะ ลูกก็สิออกมาสวยงาม ครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ช่วงเพิ่นติดลูก ช่วงเพิ่นสิสุกเนาะ มาเบิ่งความสวยความงามของเพิ่น
มาเบิ่งมาชมก็สามารถให้ความรู้ได้
ครับ ก็เดี๋ยวลุงศักดิ์สิปักหมุดให้เบิ่งนะครับ มาชมสวนท่าน อบต. ได้นะครับ ที่ปักหมุดไว้เนี่ยอยู่หน้านั่นเนาะ อยู่หน้าสวนเนาะ ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเฮาปักหมุดลงมาเบิ่ง บ้านคำเจริญ ตำบลบ้านโพเนาะ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ท่านอบต. ลุงศักดิ์ก็สัมภาษณ์ท่านอบต. มาสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านอบต. หลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ แล้วลุงศักดิ์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์กับท่านอบต. ก็สิไปชิมอินทผลัม หรือว่าไปกินของในสวนเพิ่นหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ